ตื่นเช้ามาตามวิถีแม่บ้านสร้างอยู่สร้างกินมาเด้อค่ะ เฮ็ดแนวกินแซ่บๆกันจ้า มืนตาขึ้นก็ตั้งหม้อข้าวนึ่งข้าวโลดค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หอมๆเด้อค่ะ ซิดบับๆ เป็นก้อนโคโลแบบนี้ ส่ายๆ ในคาหวด แล้วก็เอาลงติ๊บแบบนี้เลยจ้า สะดวกดีเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเอิ้นอีกเทื่อนึงก็คือมักง่ายเนาะจ้า <laughs> วันนี้ก็คั่วพริกค่ะ คั่วพริกมื้อนี้ใส่สี่หน่วย ย้านเผ็ดหลายเด้อค่ะ สิกินบ่ได้เนาะ แล้วก็คั่วงาค่ะ งาขาวคั่วหอมๆค่ะ เอามาเทลงใส่ไว้ในครกก่อนเด้อค่ะ ต้มน้ำจ้า บัดนี้เปิดปุกหน่อไม้ส้มของเฮาจ้า หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองหอมๆค่ะ เอาลงไปต้มเด้อจ้า แล้วก็อวยมาตำพริกกับงาให้เข้ากันค่ะ เห็นแค่นี้ก็ฮู้แล้วเนาะว่าเมนูหยังจ้า ซุปหน่อไม้ส้มจ้า ตำหน่อไม้ส้มใส่งาแบบนี้แหละค่ะ หอมๆนัวๆเด้อค่ะ แม่ครัวก็สีหน้าบูดแหน่จักหน่อย ตื่นแต่เช้าจ้า แล้วก็อวยออกมาเก็บผักแป้นค่ะ อยู่หน้าบ้านผักแป้นแม่ใหญ่สำรวยจ้า ฮ้องขอเพิ่นแล้วเด้อ เพิ่นว่าเออเอาโลดว่าซั่น เอามาล้างให้สะอาด แล้วก็เอาซอยลงครกจ้า ใส่ผักแป้นหลายๆ ซุปหน่อไม้ส้มนี่แซ่บๆนะคะ เอาตำยั่วๆให้เข้ากันค่ะ การปรุงก็ใส่ชูรสกับน้ำปลาเท่านั้นค่ะ หน่อไม้ส้มเพิ่นบ่ถืกกับปลาร้าเด้อค่ะ อย่าไปหาใส่เด้อ เอาซิมเบิ่งจ้าบัดนี้ ว้าย แซ่บพะนะเพิ่นว่า <laughs> เอาบัดนี้ก็ตักใส่ถ้วยจ้า นี่เตรียมเสิร์ฟเตรียมกินค่ะ กินแต่หน่อไม้ส้มอย่างเดียวบ่ได้ มันจะพวนท้องนะคะ เราจะทอดหมูด้วยจ้า ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ น้ำมันสีเหลืองๆแน่เด้อค่ะ น้ำมันเจียวหนังไก่จ้า บัดนี้ก็ทอดหมูเหลืองๆหอมๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูทอดซุปหน่อไม้ส้มแถมหมกหน่อไม้ แล้วก็หมากลิ้นฟ้าค่ะ มาเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกันมื้อนี้จ้า